แพทองธารประชุมอนุมัติกรอบวงเงินกว่า ห้าพัน ล้านหนุนซอฟต์พาวเวอร์นะแพทองธารชินวัตรเนี่ยนำประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติอนุมัตินะครับกรอบวงเงินเนี่ยกว่า ห้าพัน ล้านหนุนซอฟต์พาวเวอร์เตรียมดึงศิลปินระดับโลก พี อาร์ สงกรานต์คาดใช้งบกลางเหตุงบประมาณปี หกเจ็ด ไม่ทันก็ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับของรัฐบาลที่จะทำนั่นก็คือโครงการซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนี้นะครับก็เป็นปีใหม่และก็ที่แน่นอนสงกรานต์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นประเพณีนะครับของไทยที่หลายๆคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนครับก็ดีนะครับที่จะเตรียมดึงศิลปินระดับโลกนะครับมา พี อาร์ แต่แน่นอนครับก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าวันนี้ถ้าเราจะทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เราต้องมั่นใจนะครับใน ประเทศไทยทรัพยากรไทยศิลปินไทยนะครับทำให้ทุกคนปลูกฝังว่าเฮ้ยของไทยดีและให้ทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามาชื่นชมประเทศไทยเพราะนะครับเป็นศิลปินของคนไทยนะครับเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเป็นสิ่งที่คนไทยหรือประเทศไทยมีอันเนี้ยนะครับจะดีมากๆแต่ถ้าวันนี้ดึงศิลปินระดับโลกมา พี อาร์ แน่นอนครับว่ามันเป็นการ พี อาร์ นะครับเพื่อให้ดึงดูดเข้ามาแต่ถ้าเขาดึงดูดเข้ามาเพื่อจะมาดูศิลปินระดับโลกลองนึกภาพนะครับถ้าเขาเข้ามาเพื่อจะมาดูศิลปินระดับโลกเมื่อศิลปินระดับโลกเนี่ยเขาก็กลับไปไปประเทศเขาแล้วเราล่ะ นะแล้วเราล่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับแต่ถามว่าแน่นอนครับว่าแต่ละมุมมองแต่ละความคิดเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าทุกคนมาช่วยกันเฮ้ยลองวิเคราะห์ลองวิพากษ์วิจารณ์ลองตั้งคำถามเพื่ออะไรครับเพื่อว่าวันนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดประโยชน์มันก็คือเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและเกิดประโยชน์กับประชาชนทุกคนนะครับมีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าแรกๆนะครับอาจจะต้องดึงศิลปินระดับโลกเข้ามาเพื่อให้เขาเข้ามานะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าศิลปินระดับโลกเขากลับไปแล้ว นะครับเขากลับไปแล้วแล้วถ้าปีปีหน้าเราจะต้องไปดึงศิลปินระดับโลกมาอีกนะครับอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันก็จะไม่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยหรือเปล่าแต่ถ้าเราสามารถนะครับทำให้ศิลปินของประเทศไทยที่เรามีอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยมีความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วเรานะครับผลักดันนะครับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยคือให้คนต่างชาติอยากจะเข้ามาดูศิลปินนะครับของไทยแล้วศิลปินของไทยเนี่ยสามารถที่จะไปแข่งขันกับระดับโลกได้โอ้โหอันนี้สุดยอดมากนะครับอยากให้ทำอย่างที่บอกว่าวันนี้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์สำหรับผมอะไรก็ได้ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วคนต่างชาติอยากเข้ามาสัมผัสเช่นศิลปินของประเทศไทยอาหารไทยวัฒนธรรมไทยนะครับผ้าไทยสินค้าไทยอะไรที่แล้วที่มันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วเขาอยากเข้ามา มันไม่สามารถหาที่อื่นได้นะอย่างกับศิลปินเนี่ยสมมติศิลปินแค่ในประเทศไทยมันจะไปหาที่ประเทศอิตาลีได้ไหมมันก็ไม่ได้ไปหาที่ญี่ปุ่นได้ไหมก็ไม่ได้ไปหาที่ประเทศจีนได้ไหมก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ในประเทศไทยเป็นศิลปินของประเทศไทยเขาอยากเข้ามาสัมผัสศิลปินของประเทศไทยทีนี้เราจะทำยังไงล่ะหลายๆคนบอกหุ้ยสู้ต่างประเทศต่างอะไรไม่ได้หรอกมันอยู่ที่เราอยู่ที่ทุกคนจะช่วยกัน นะพัฒนาหรือเปล่าอย่างกับทำไมล่ะประเทศเกาหลีถูกต้องไหมประเทศเกาหลีเนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ยนะครับอย่างอาริซ่าที่ไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีอ่ะโอ้โหก็ศิลปินของเขาเขาก็เชิดชูศิลปินของเขาอะไรของเขาเราทุกคนวันนี้ทำไมเราไม่ปลูกฝังนะครับปลูกฝังว่าเฮ้ยวันนี้ศิลปินไทยแล้วอยู่ในประเทศไทยแล้วดังแบบลิซ่าโอ้ถ้าทำได้นะสุดยอดเลยก็ฝากเอาไว้นะครับแต่ก็อย่างดีครับเป็นการจุดเริ่มนะครับจุดประกายที่ดีในทำที่ดีสิ่งไหนที่ดีก็บอกแล้วว่าสนับสนุนสิ่งไหนที่อ่าเขาเรียกว่ามีข้อติตวงกันบ้างท้วงติงกันบ้างมีการวิเคราะห์กันบ้างมีการวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างก็รับฟังแล้วก็ลองไปดูนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าเฮ้ยมันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ก็ช่างมันแต่ถ้าเกิดประโยชน์ก็ลองไปปรับปรุงดู แพทองธารประชุมอนุมัติกรอบวงเงินกว่า ห้าพัน ล้านหนุนซอฟต์พาวเวอร์ แพทองธารชินวัตรเนี่ยนำประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติอนุมัติกรอบวงเงินกว่า ห้าพัน ล้านหนุนซอฟต์พาวเวอร์เตรียมดึงศิลปินระดับโลก พี อาร์ สงกรานต์คาดใช้งบกลางเหตุงบประมาณปี หกเจ็ด เนี่ยไม่ทัน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่วินเทจสโมสรนะครับ กระทรวงการต่างประเทศนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมีกรรมการเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงอาทินายแพทย์สุรพงษ์สืบวงรีรองประธานกับนางชดาทิพย์จูตระกูลประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านเฟสติวัล โดยนายสุรพงษ์แถลงภายหลังการประชุมว่าคณะกรรมการอนุมัติกรอบวงเงิน โครงการทั้ง สิบเอ็ด อุตสาหกรรมเป้าหมาย ห้าสิบสี่ โครงการจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วย หน่วยราชการกระทรวงรวมถึงภาคเอกชนจะปรึกษาหารือกับสำนักงบประมาณและหน่วยงาน <coughs> และหน่วยราชการบางส่วนอาจตั้งเป้างบประมาณไว้ บ้างแล้วแต่อาจจะน้อยกว่าความจำเป็นก็จะได้พิจารณาว่าส่วนใดซ้ำซ้อนหรือส่วนใดที่ขาดแคลนเพื่อทำรายละเอียดเสนอต่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในเดือนมกราคมและครม.ต่อไปโดยเบื้องต้นกำหนดไว้ว่าวันที่ สิบสี่ ธันวาคมจะต้องพิจารณากรอบวงเงินให้เรียบร้อย ด้านนางชฎาทิพย์กล่าวว่าการส่งเสริมประเพณีไทยออกไปสู่สายตาโลกเหมือนการจุดประทัดให้คนทั่วโลกมองประเทศไทยอีกครั้งโดยในปีหน้าเราจะเตรียม หนึ่งหมื่น กิจกรรมสำหรับ สามร้อยหกสิบห้า วันทั่วไทยแต่วันนี้จะเสนอวาระแห่งชาติคือกิจกรรมที่สำคัญที่สุดแห่งปีได้แก่งานสงกรานต์โดยเราจะใช้ชื่อในการทำงานว่า ประเทศไทยต้องเป็นเจ้าแห่งสงกรานต์โลกจะไม่มีใครมาเคลมได้ดังนั้นเราได้เตรียมแผนว่าต้องจัดแบบยิ่งใหญ่ให้คนทั้งโลกมองเห็นจะมีการจัดงานมหามหาสงกรานต์ตลอดเดือนเมษายนและมีกรุงเทพเป็นจุดศูนย์กลางที่ถนนราชดำเนินจะมีขบวนแห่ของเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเช่นขบวนแห่เทียนดอกไม้การแสดงการละเล่นสามวันสามคืนมีเวทีหลักโดยรอบสามเวทีหลักเวทีใหญ่จะจัดที่ท้องสนามหลวงเวทีที่สองคือเวทีสะพานผ่านฟ้าลานพับพามหากฤษฎาบดีและเวทีที่สามลานคนเมืองศาลากลาง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากและการจะจัด งานระดับโลกได้แน่นอนเชิญศิลปินระดับโลกมาร่วมเฉลิมฉลองสงกรานต์เป้าหมายคือคนทั้งโลกถ้านึกถึงสงกรานต์ต้องมาประเทศไทยคาดว่าจะทำรายได้จากนักท่องเที่ยวนะครับ สามจุดห้า หมื่นล้านบาท เมื่อถามถึงแหล่งที่มาของงบประมาณในการจัดงานครั้งนี้นายสุรพงษ์กล่าวว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์งบประมาณปีหกเจ็ดกว่าจะ กว่าจะผ่านสภาเร็วที่สุดก็น่าจะเดือนเมษาหกเจ็ดซึ่งหลายกิจกรรมไม่สามารถรอได้เช่นกิจกรรม World Class Festival จะจัดเดือนเมษาดังนั้นเมื่อเข้าครม.แล้วก็ต้องใช้งบกลางแทนงบประมาณจะพิจารณาอย่างไรก็ตามงบประมาณจัดงานนี้คงไม่ออกเพราะโครงการยังไม่ได้สรุปนะครับก็เป็นแนวทางนะครับที่ดีเป็นแนวทางที่ดีนะครับที่จะเรียกว่าทำให้ประเทศไทยนะครับเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับงานประเพณีสงกรานต์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นประเพณีสงกรานต์ที่ความสนุกสนานแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็มีหลายๆประเทศที่มีประเพณีสงกรานต์แบบนี้เหมือนกันไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวแต่ประเทศไทยจะทำยังไงให้ประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะครับของประเทศเราเนี่ยนะครับเชิดชูขึ้นมาซึ่งแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งก็คือประเพณีตามภาคต่างๆนะครับประเพณีตามภาคต่างๆที่มีเนี่ยเราก็ต้องผลักดันให้ขึ้นมาเพื่อให้อะไรครับเพราะประเพณีพวกนี้ถ้าอยู่ในประเทศไทยเมื่อถึงเวลานักท่องเที่ยวก็อยากมาถ้าเราสามารถทำได้นะครับทุกๆภาคภาคนี้มีช่วงนี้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 แล้วเราหนุนเนี่ยมันก็จะทำให้คนนะครับต่างชาติอยากเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยตลอดทั้งปีไม่ใช่มาเที่ยวแค่ช่วงระยะเวลาเดียวเพราะถ้าเราสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับต้นปีมีงานนี้นะครับของภาคนี้ต้นปีมีต่อไปมีงานนี้งานนี้งานนี้ เพราะฉะนั้น ต่างชาติก็จะเข้ามานะครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาตลอดทั้งปีเพื่ออะไรครับเพื่อเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศนะครับ ประเพณีต่างๆของประเทศแต่ละภาคนะครับของประเทศไทยแต่ละภาคซึ่งแน่นอนครับว่าช่วงแรกๆอย่างที่บอกว่าการดึงศิลปินระดับโลกมาเพื่อจะชักจูงให้คนเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะเข้ามาเพราะศิลปินระดับโลกหรือเปล่า นะครับหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามไว้แต่ถ้าวันนี้ถ้าเขาเราเอาศิลปินระดับโลกมาแล้วเราสามารถไม่สามารถนะครับใช้นะครับ ผลผลิตหรือทรัพยากรที่อยู่ในประเทศดึงดูดให้เขากลับเข้ามาอีกได้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นผลอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากจะให้เน้นเรื่องของทรัพยากรที่อยู่ในประเทศศิลปินที่อยู่ในประเทศที่มีความรู้ความสามารถมีโอ้โหเอกลักษณ์เยอะแยะมากมายเนี่ยที่สามารถมีฝีมือ เราต้องสนับสนุนนะครับสนับสนุน ศิลปินที่อยู่ในประเทศเนี่ยเพื่อให้แข่งขันกับระดับโลกได้และให้ทุกคนอยากเข้ามาอันเนี้ยผมว่าน่าจะมีสิ่งที่ดีกว่าแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็กำลังเริ่มต้นเราก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆก็มีจุดไหนที่ออกมา ตั้งคำถามออกมาทักท้วงออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันก็อย่าเป็นคิดว่าเป็นการขัดฝางอย่าคิดว่าเป็นการ เขาเรียกว่าติหรือเป็นการค้านเลยนะครับเป็นการเรียกว่าติชมเพื่อให้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ดีดีกว่า วันนี้ผมว่าทุกคนก็รักประเทศไทยแหละครับอยากให้วัฒนธรรมของประเทศไทยกลับมาและอีกอันหนึ่งนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆข้างในประเทศไทยที่มันเป็นธรรมชาติ นะครับ การท่องเที่ยวการท่องเที่ยวหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะต้องไปดูให้มันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นอย่าให้วันนี้ธรรมชาติกลายเป็นสีวิไลเพราะว่าวันนี้หลายๆคนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยต้องการมาสัมผัสธรรมชาติในประเทศไทยแต่วันนี้ถ้าเขาเข้ามานะครับเพื่อจะมาสัมผัสนะครับธรรมชาติของประเทศไทยแต่ธรรมชาตินั้นมันกลายเป็นสีวิไลไปแล้ว เขาก็ไม่อยากมา ฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดต